ทำนายฝัน ฝันเห็นว่าเดินข้ามทะเลทราย จะมีโชคอยู่ทางทิศตะวันตกมาจากคนผิวสองสี ช่วงนี้ชีวิตคุณดูมีความสุข ดูมีชีวิตชีวา ใครเห็นแล้วก็รู้สึกสดชื่นไปตามคุณ แต่จริงๆแล้วเวลาคุณจะทำอะไรดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคไปหมด ความรัก คนโสดจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีเจ้าของแล้วเข้าอย่างจัง คนที่มีคนรักคู่ครองแล้วจะมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจขัดใจกัน ระหองระแหงกันค่อนข้างรุนแรง ง้อแล้วไม่ค่อยหายโกรธ ระวังคนรักของคุณจะเผลอใจไปปิ๊งรักกับคนอื่น ควรใส่ใจและดูแลคนรักให้ดี ดวงการงานการเงิน มีคนจ้องทำร้ายหรือขโมยข้าวของ ต้องระมัดระวังให้ดี ใครที่เรียกร้องความยุติธรรมด้านการเงินให้ตัวเอง จะมีผู้ใหญ่ช่วยเจรจาให้ และได้รับความเห็นใจ จะมีงานพิเศษเข้ามา หรือได้รับผิดชอบงานมากกว่าหนึ่งงาน แต่ผลงานจะสำเร็จรุ่ร่วงผ่านไปด้วยดี เลขเด็ดฝันเห็นว่าเดินข้ามทะเลทราย สามศูนย์ หกแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ให้ paper doll channel ทำนายฝันให้คุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆลงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ